ภายในงานกัลยาณมิตรทิพย์ศิริณ อินทกนก ได้ให้ชาวท้องถิ่นทุกท่านยืดเส้นผ่อนคลายร่างกาย เตรียมความพร้อมสำหรับการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ พร้อมทั้งให้แนะนำตัวและพูดถึงความดีที่ได้ทำในอาทิตย์ที่ผ่านมา หรือสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณ จากนั้นตัวแทนอาสาสมัครชาวท้องถิ่น ได้อ่านธรรมะ เทคนิคการปฏิบัติธรรมของหลวงพ่อธัมมชโยหนึ่งหัวข้อ และยังได้แนะนำรูปแบบวิธีการนั่งสมาธิของวัดพระธรรมกาย ก่อนที่พระอาจารย์บุรินทร์ ฐิตากุสโล จะได้นำนั่งสมาธิ และนำแผ่เมตตาให้กับชาวท้องถิ่นเป็นเวลา สามสิบ นาที หลังจากนั่งสมาธิแล้วพระอาจารย์บุรินทร์ ฐิตากุสโล ยังได้ให้ธรรมะเรื่องการมีศรัทธา พร้อมทั้งได้ตอบคำถามข้อสงสัยในการฝึกสมาธิ ซึ่งชาวท้องถิ่นที่มาร่วมกิจกรรมต่างประทับใจ และได้ข้อคิดดีๆ เพื่อเสริมกำลังใจในการใช้ชีวิต และการฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่อง โดยในครั้งนี้มีชาวท้องถิ่นมาร่วมกิจกรรมฝึกสมาธิที่วัดจำนวน สามสิบเจ็ด ท่านค่ะ